แหวนพลอยไพลินเม็ดนี้ สวยงามมากครับ น้ำสวยครับ น้ำพิเศษเลยครับ แหวนพลอยไพลิน อยู่กับนิ้วยิ่งสวยครับ ก็ให้ดูตัวอย่างของพลอยไพลินที่ทำตัวเรือนนะครับ พลอยไพลินน้ำงาม สวยมากครับถ้าท่าน เห็นของจริงยิ่งสวยครับ รับรองเม็ดนี้ การันตีครับ แต่เป็นงานสั่งทำ โอ้หาให้ได้ยากมาก พลอยไพลินน้ำงามนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งออเดอร์ได้ครับโทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยไพลินน้ำงาม